สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวพาทุกท่านมา ชมไฟนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วง ห้าธันวาวันพ่อเนาะแล้วก็จะเป็น ตียาวเป็นวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ไปเลยนะท่านผู้ชม ก็คือบริเวณแถวนี้ก็จะเป็น สนามหลวงนะท่านผู้ชมก็จะมีประดับประดาไฟสวยๆงามนะครับ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวก็นั่งรถมานะครับ ก็เลยแบบว่าถ่ายบรรยากาศ ถนนราชดำเนินกลางนะครับตรงแถวบริเวณอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้แต่แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นกองฉลากนะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาย้ายไปที่สนามบินน้ำแล้วเนาะ ตรงนี้ครับก็คือ พอเห็นประดับประดาไฟสวยๆงามๆก็อยากจะ นำมาให้ทุกท่านได้ชมเนาะเพราะว่าบางท่านก็ อาจจะอยู่ต่างประเทศเนาะ มีมีแฟนคลับของตาต้าพาเที่ยวนะอยู่อยู่ที่เดนมาร์กก็มีนะ เคยทักมาคุยกันอยู่ แล้วก็มีบางท่านก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดนี่อะไรเงี้ย ยังไม่มีโอกาสเข้ามากรุงเทพเนาะ ก็ชมชมคลิปของตาต้าพาเที่ยวไปแล้วกันเพราะว่าจะพยายามอัปเดตอะไรที่แปลกๆใหม่ๆที่แบบว่า เอ่อท่านบางท่านไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้มาให้ชม ก็ ติดตามกันไว้เนาะท่านผู้ชมเนี่ยบรรยากาศดีๆอันนี้อันนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่บนรถเมล์นะท่านผู้ชม รถเมล์ รถเมล์ก็ถ่ายจากรถเมล์นั่นแหละ เพราะว่า ถ้าขับ จะถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็จะ อันตรายนิดนึงเพราะว่า มันไม่เหมือนรถใหญ่เนาะก็เลยไม่กล้าขับก็นั่งรถเมล์ ปลอดภัยที่สุดท่านผู้ชม เนี่ยพาบรรยากาศให้ดูอันนี้ก็จะทำเป็น เป็นเหมือนเป็นม่านเนาะ เป็นผ้าม่านว่างั้นเถอะ แต่ก็ สดๆงดงาม ต่างชาติต่างอะไรเข้ามาก็เขาก็ทึ่งกันว่าทำไมเมืองไทยประดับประดาได้สวยงาม เนี่ยกับเมืองสวรรค์เลยประมาณนี้ท่านผู้ชม <laughs> ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม ก็เลย มีอะไรที่น่ารักน่ารักอะไรที่แบบว่าแปลกๆใหม่ๆหรืออะไรที่ ที่แบบว่า เอ่อน่าจะเอามาเสนอให้ท่านผู้ชมชมได้ชมก็ ตาต้าพาเที่ยวพยายามจะนำนำเสนอเนาะ จะได้เปิดหูเปิดตาเนาะ แฟนคลับบางท่านก็บอกว่าขอบคุณตาต้าพาเที่ยวมากนะ บางท่านเป็นคนแก่ไงเป็น เป็นป้าเป็นลุงเนี่ยพวกนี้ คือเขาเขาไปไหนก็ไม่สะดวกใช่ไหมเขาบอกว่าโอ้ย ตาต้าพาเที่ยวได้ความรู้มากเลยป้าไม่ได้ไปไหนป้าก็บางทีป้าก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้จากตาต้าพาเที่ยวแหละป้าก็ดูประจำอย่างนี้เลยว่า ป้าดูแล้วป้าก็ถ้ามีโฆษณาเข้าป้าก็ อย่าข้ามโฆษณานะครับเดี๋ยวตาต้าไม่มีรายได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นท่านผู้ชม ก็กระซอยเจ้าแย่กันเนาะเขาบอกโอ้ยป้าไม่รู้ ตอนแรกป้าก็กด ป้าก็กดข้ามโฆษณาอยู่ ถ้ากดข้ามโฆษณาตาต้าพาเที่ยวไม่มีรายได้นะต้อง ต้องต้องดูโฆษณาให้จบนะอะไรประมาณนี้นะ ก็ก็ก็สนุกสนานกันไปนะท่านผู้ชม บางท่านก็บอกโอ้ยไม่เคยเจอหน้าเลยอันนี้ใช่พี่ตาต้าพาเที่ยวไหมบอกใช่ครับ เห็นแต่ในเห็นแต่ในคลิปแต่ไม่เห็นตัวจริงอะไรประมาณนี้ก็มีมาทักทายเหมือนกันแต่แต่ช่องตาต้าพาเที่ยวเขาไม่ใช่ช่องดังหรอกก็ช่องที่แบบว่า เออยังไม่ดังยังไม่ดังเนาะก็ดีที่ยังมีคนมาทักทายอยู่ บางทีไปถ่าย คลิปถ่ายอะไรตามวัดตามวาต่างๆเขาเขาก็ทักตาต้าพาเที่ยวอะไรก็รู้สึกเอ๊ะ รู้สึกว่า มีความสุขเพราะว่าเรา ถึงเราจะไม่ใช่ช่องดังๆเนาะช่องช่องน้อยๆช่องไม่ดังแต่ว่า ก็ก็ยังมีคนรู้จักเราบ้างอะไรประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม บางท่านก็มาขอถ่ายรูปอะไรประมาณนี้บอกโอ้ยเราก็ คนหน้าตาไม่ดีเนาะ แต่เขาเห็นคล้ายๆว่าเห็นเราเขาประทับใจเราเขาปลาบปลื้มใจเราประมาณนี้เนาะแล้วก็มีความยินดีเนาะ ไม่หยิ่งไม่หยิ่งท่านผู้ชม มาขอถ่ายรูปได้ <laughs> คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมก็คือพา พาทุกท่านมาชม เนี่ย มาชมไฟชั้นสี่เนาะ อันนี้เป็นป้อมปราการนะอยู่ตรงนี่อยู่ตรงวัดสะเกตท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงจะเจอวัดสะเกตแล้วนะ แต่เห็นแป๊บเดียววัดสะเกต มันอยู่ในซอยก็เลยแบบว่า นั่งรถผ่านมันก็ ถ่ายได้แป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยกำลังจะเห็นนะท่านผู้ชม นี่นี่นี่ วัดสะเกต นี่ไงท่านผู้ชมเนี่ยวัดสะเกตภูเขาทองนั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม